เอาวันนี้พามาชมอ่านสสามกครุฑเขียวพี่พร้อมโอนเหมือนโฉนดแล้วพี่นะที่เห็นนี่ก็คือติดทางสาธารณะสองด้าน นี่ฮะ อันนี้ด้านข้างนะด้านข้างของแปลง เอ่อเจ้าของขายในราคาที่อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทต่อไร่นะพี่ ด้านข้างของแปลงนี้ก็จะเป็นอ่าลาดยางเนาะถ้าเกิดว่าโอ้โหถ้าเกิด มันเหมือนจะ อ่าเขาเรียกอะไร ถนนลาดยางขั้นเนาะ ถ้าไม่ขั้นน้ำนะโอ้โหสวยเลยน้ำใสเลยพี่ นะฮะ อันนี้อยู่ที่อ่าตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกฮะแปลงนี้นะฮะที่แบบป่ากล้วยเนี่ยฮะที่เห็นนะ จากนี้นะฮะเข้าไป นู่นฮะแล้วก็มีภูเขาพี่ เขาเลยแล้วก็ป่ากล้วยทั้งหมดที่เห็น นี่ฮะ ที่เห็นทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ อ่ามาถึงสามแยกนี้ฮะสามแยกก็คือ อ่าให้ดูก่อน สามแยกขวามือของภาพนะพี่ เนี่ย แปลงของเรา อันนั้นก็คือเขื่อนนะพี่ ที่เรามองเห็นใกล้ๆนะ เราอยู่แถบ ขวาของเขื่อนฮะสุดแถบขวาของเขื่อน นี่ฮะ นี่เรียกเขื่อนเดี๋ยวผมจะ เนี่ย อันนั้นก็จะสันเขื่อนนะ อยู่แถบขวามุมขวา อ่าอันนี้แปลงของเรานะพี่ติดทางสาธารณะสองด้านนะพี่ อ่านสสามกครุฑ เขียวฮะ อ่าไร่ละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทพอหมดต้นยางของเราทั้งหมดนะพี่สองสี่หกเจ็ดต้นฮะพี่ทั้งหมด ที่มองเห็น เนี่ยนะแล้วก็ด้านหลังแปลงท้ายแปลงเราไม่ถึงนู่นนะไม่ถึงเขาไม่ชนเขาฮะห่างเขาประมาณสักสักสักร้อยห้าสิบเมตร อ่าที่เราสิ้นสุดแค่ไม่ถึงเขาเนาะห่างเขาอยู่ บรรยากาศที่ฮะโอ้โหสวยมากราคานี้ไม่มีอีกแล้วฮะในพื้นที่ก็จะเป็นอ่าเขาจะปลูกส้มโอยังไม่โตฮะสูงประมาณสักเมตร เมตรสามสิบได้อยู่อันนี้ก็คือส้มโอ เนี่ย แล้วก็จะเป็นปลูกกล้วยแกก็จะปลูกกล้วยแล้วก็มีอ่านี่ฮะ ทุเรียนนะพี่ แกก็เริ่มปลูกทุเรียนไว้แล้ว เนี่ยฮะโตอยู่ประมาณสักเมตรสามสิบได้ นี่ทุเรียนนะ เนี่ย อ่าทุเรียนแกปลูกเยอะเยอะอยู่นะ อ่าดาวๆอยู่น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าสี่สิบสามสิบสี่สิบต้นฮะประมาณนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าที่ดินเราไม่ถนนไม่กั้นเนาะ แล้วติดคลองสวยเลยนะพี่ แม้ถนนกั้นไปหน่อยเนาะ ถ้าไม่กั้นนะก็ติดลำธารนะ เนี่ยพี่ <coughs> ลำธารแบบ น้ำใสมาก นี่ฮะ อันนี้หน้าแล้งนะพี่หน้าแล้งเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาถ่ายเลย นี่เลยวันนี้มกราคมกุมภา อ่าฮะกุมภาวันที่ยี่สิบวันนี้ที่เท่าไหร่เนาะนี่ ยี่สิบกว่าละ <laughs> จำไม่ได้ ช่วงนี้อ่ารีวิวเยอะฮะลงลงลืม แก่แล้วพี่แก่แล้ว เนี่ยสนใจครับติดต่อศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม นี่ฮะ ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเออหน้ากว้างด้านนี้ก็อยู่ประมาณสัก เอ่อ ถนนด้านนี้นะ กว้างเร็วประมาณสัก สี่สิบเมตร แล้วก็ด้านนี้ฮะ ด้านนี้เนาะเดี๋ยวผมจะ อ่ารีวิว จากที่ผมยืนอยู่นะ เลยหน้ารถสามคันไปเลย เอาร้อยเมตรชัวร์ฮะ หนึ่งร้อยเมตรชัวร์ นู่นฮะ จากผมยืนอยู่เนี่ยเลยหน้ารถไปประมาณอีก สักสี่สิบเมตรฮะต้นต้นต้นไม้ต้นนู้นเลยมะพร้าวมันจะมีต้นมะพร้าวอยู่ จากนี่ไปฮะ ถนนสองด้านครับพี่ ด้านนี้ก็จะเป็นคลองกันนะ นะ แต่มันมันมันไม่แปะเนาะลาดยางมัน อ่าขั้นอยู่ แต่ถ้าลาดยางไม่ขั้นนะ สวยงามเลยพี่ ติดคลองน้ำใสๆเลยพี่เนี่ยดู ใสมากผมเนี่ย ใสจนแบบว่าเห็นตัวปลาวิ่งเลย สุดยอดครับแปลงนี้นอสามกอไร่ละหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทโอ้โหถูกสุดๆบรรยากาศดีวิวภูเขาพี่ วิวภูเขา นี่ สนใจแท็บติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามครับ อ่าตำบลสาริกาอำเภอเนอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอ่าขึ้นอยู่ติดกับเขื่อนท่าด่าน นครนายกเนาะ สวยงามมาก ต้นยางก็สองสี่หกเจ็ดต้นพี่ใหญ่ๆ อ่าวิวภูเขา นัดดูที่ได้ทุกวันครับนสสามกไร่ละหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท โอ้ยไม่ใช่เจ็ดแสนพี่ <laughs> ตัวที ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็จะให้ อ่า บรรยายก็จะให้ ดูกันแบบ ชัดๆไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็ว่ารายละเอียดไม่ไม่ค่อยดี work work เท่าไหร่เนาะผมก็ อ่าจะทำ YouTube ก็จะตัดต่อซะเยอะเนาะ โอเคเข้าใจตรงกัน อ่าสนใจครับติดต่ออีกครั้งหนึ่งศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ครับ